กลับมาจากบ้านแม่ย่า คุณสามีเปิ้นอยากกิ๋นแซนด์วิชหมูสามจั้น แกก็แวะซื้อหมูสามจั้นมาเนาะ แต่เนื้อมันหนาไป สมศรีจะปาดเนื้อมันออกนิดนึ่งเจ้า เฮาล้างก่อนเนาะ ก่อนอื่นก็ล้างทำความสะอาดก่อน เสร็จแล้วก็จะปาดเนื้อออกนิดนึง ให้มันบางลง เพราะเนื้อมันหนาเกิน มันจะแข็ง มันจะไม่อร่อย หมูสามจั้นมันต้องเอาแบบบางๆ หน่อยนะเจ้า เอาติดมัน มันถึงจะอร่อยนะคะ สมศรีจะทาน้ำส้มสายชู เสร็จแล้วก็จะทาน้ำมัน แล้วก็โรยเกลือเจ้า แค่นี้แหละ แล้วก็เอาไปอบในเตาอบไร้น้ำมันนะคะ ประมาณชั่วโมงนึ่ง มันจะมีไฟ 200 องศา เกิ่งชั่วโมงหรือว่า 40 นาทีเจ้า แล้วก็เบาไฟลงมา 170 องศา ประมาณ 30 นาที แล้วก็จะมาหั่นตรงก๋าง มาดูว่าเนื้อมันสุกหรือยัง ถ้ามันสุกอะเสร็จแล้วเจ้า ถ้ามันสุกอะ หนังมันกรอบนะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย จาคอบก็จะมาทำแซนด์วิชแบบนี้นะคะ ใจ๊ขนมปังแฮมเบอร์เกอร์เนาะ แกเอาไปอบก่อน เสร็จแล้วก็ทามายองเนสลงไป เอาหมูสามจั้นที่เราอบน่ะ เอามาใส่เจ้า แล้วก็ใส่กะหล่ำดอก เอ้ย กะหล่ำดอง อันนี้กะหล่ำม่วงดองนะคะ ใส่ลงไป แล้วก็ใส่แตงดองลงไป สูตรแตงดองก็หื้อไปแล้วนะคะ สูตรของดอง ถ้าใผสนใจ๋กะทักข้อความมา เดี๋ยวสมศรีส่งสูตรให้นะคะ ช่วงนี้สมศรีบ่ได้ทำเนาะ เพราะว่าทำลงสูตรไปนานแล้ว แค่นี้ก็เสร็จแล้วเจ้า อาหารเย็นของจาคอบ แกก็จะใส่ซอสของแกแหมอย่างนึ่ง นี่อะโมเร แกก็ใส่ลงไป แค่นี้ก็เสร็จแล้วเจ้า เขาก็กิ๋นแบบนี้แหละ ฝรั่ง จาคอบก็กิ๋นแบบนี้แหละ อาหารง่ายๆ ต่อมาค่ะ สมศรีก็จะกิ๋นราดหน้านะคะ เราไม่กิ๋นหมูกรอบ วันนี้จะกิ๋นราดหน้า เพราะมีก้านผักคะน้ามาจากตี้ทำงานวันนั้น เอาเส้นเล็กลงไปผัดก่อน ไปผัดกับซีอิ๊วดำนะเจ้า ใผชอบเส้นหมี่ก็ใส่เส้นหมี่ แต่สมศรีชอบกิ๋นเส้นเล็กเนาะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำลงไปในหม้อ ตั้ง ปรุงเครื่อง รสดี ชูรส น้ำตาล ใส่ลงไปเลย เพราะว่าเรากิ๋นเองเนาะ เราก็จะปรุงเครื่องทุกอย่างลงไปในนี้เลยเจ้า หมูก็หมักแล้วนะคะ ใส่เต้าเจี้ยวลงไป ใส่หมูลงไป น้ำเดือดละ ใส่กระเทียมด้วยนะ กระเทียมสับๆๆ ใส่ลงไปแก้คาว เสร็จแล้วเจ้า น้ำปุ้นก็ปรุงเครื่อง ใส่ข้าวแป้งลงไป แป้งมันลงไป ใส่ผักคะน้าลงไป แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย รอแป๊บนึ่ง หื้อน้ำมันเดือด ใส่พริกป่นลงไปในเส้นปู้นนะเจ้า ใส่น้ำส้มลงไป แล้วก็ปรุงเครื่องในเส้น แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย เทลงไปล้นจานเลยเจ้า มันเยอะเกิน <laughs> ไปกิ๋นด้วยกั๋นดู
ร้อน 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 อื้อหือ เหมาะ มากิ๋นด้วยกั๋นเจ้า หมูนุ่ม ใส่เบกกิ้งโซดาไปนะคะ เราจะอร่อย ก้านผักคะน้าฝรั่ง มาจากที่ทำงานนะ เหมาะ อร่อย หิว อร่อยอะ